สวัสดีครับ วันนี้คนโคราชบ้านเองจะมาทำหางหมู ทอดนะครับ หางหมูมานะครับ7-8หางนะครับเดี๋ยวผมจะต้มก่อน ต้มสัก30 นาทีนะครับ แล้วก็ จะเอาไปทอดนะครับ เอาไป อบสัก5 นาที10 นาทีแล้วก็จะทอดนะครับ ต้มแล้วนะครับก็จะ ปิดแก๊สละ30 นาทีแล้วนะครับ แล้วก็จะ มาหมัก พวก ไม่ใช่หมักก็จะใส่ น้ำส้มสายชูนะครับ ให้มันเย็นสักนิดก่อน หั่นเป็นแว่นหั่นเป็นแว่นๆขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปอบสัก5 นาที10 นาทีแล้วก็จะไปทอดนะครับ พอแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ เอาไปทอดแล้ว ตั้งน้ำมันไว้แล้วนะครับ นี่ย่างมาใหม่ๆสดๆเลยเมื่อกี้นี่จะทอดตรงนี้นะครับ ทอดเลย หางหมูทอดกรอบ กล้วยแตก ไฟอ่อนลงนิดนึง น้ำมันมันจะแตกนิดนึงนะครับผม ดู เสียงแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลยครับ เว้ย แตกใส่ตาเลย เดี๋ยวไฟเบาสักหน่อยนะครับ กลางๆก็พอ เบาสักหน่อยจะแรงเกิน มันจะไหม้ก่อนกรอบ มันแตกนะครับระวังน้ำมันนิดนึงนะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนมันกรอบกันนะครับ เอามาชิมก่อนนะครับว่า
โอ้ย
มันจะกรอบขนาดไหนนะครับ
แม่ลองดู
อันนี้ลอง
ไปขโมยวัดเหรอ ลุงเอาพัดลมนั่นมาจากไหนอ่ะ
ลุงลาจับเลยนะ
วัดเขาลืมไว้
โอ้โห
ลุง
โอ้โห
ลุงไปขโมยวัดมาเหรอ
มันนะ เปล่าพารุเหมือนวัดเฉยๆ
แล้วไปเอามาจากไหนอ่ะ
เดี๋ยวชิมดูก่อนครับ
ยิว เฮ้ยเหมือนอุจจาระเลยอ่ะ
มันกรอบมากเลย
อันนี้ชอบกินน่ะมันเหมือนอุจจาระ
มันกรอบมากรู้ละเอาจงหางนี่อันนี้ปลายหางมัน
ถ้าใครกินอ้วก
ปลายหางมันหัก
มันคือดาบเหรอ
นี่ มองกรอบมันอยู่นี่ครับพี่น้อง โอ้ฟันแกไม่ดีเลยไม่ได้ยินเสียงเคี้ยว
ไม่เห็นนากินเลย
อร่อย
มันเหมือนอุจจาระหมูเลย
มึงก็ว่าไป
พี่แป้งว่ามันเหมือน
เหมือน
โอ้โหคุณจ้างหึ
ไม่เอาอ่ะ
เป็ดคือ
เอ้ย
ไหนไปเอ้ย
พี่แป้งทำไมอ่ะ
เป็นจังซี่ตรงไหนตรงนี้มันเหรอ
เอาปลายหางก็กรอบ
ไปหางกรอบ ฟังเสียงบิดนะบิดนะ
ไม่เห็นน่ากินเลย มันอุจจาระมากกว่า
โอ้โหกรอบมากเลยทุกคน โอ้ยมันหอมหอมจนเล็กน้อยหิวเลยเว้ย
เออเล็กน้อยเริ่มขยับเข้ามาแล้ว
นี่
กรอบ
อืม
กรอบมากทุกคน
อืม
มึงเป้จะสิ้นหน่อย
อืม
เนี่ยเอาไม่ชอบ
ลุงปิ๊กแกมีหมูกรอบส่วนตัวแล้วไง
กรอบที่ลุงอ่ะ
บอเดี๋ยวก่อน กินไปโลด นี่คืออะไร
พี่แป้งมานั่งก่อนเลยเสีย
หางหมา
ลองชิมตรงเนี้ยหักจับหักให้ผมหน่อยดิมันหักได้เลยนะเนี่ยคือมันแบบ
ไม่เคยกินหรอก
กินได้กินก็พักกันลงเหรอ
อุ้ยเราฉีกกินได้แล้ว
น้ำแข็งเขามีเลย
กินแค่นี้แหละ
นั่งทำไม
เป็นไรเนื้อช่อง
เห็นละเห็นมึง
เอ้ยออกไปไปนั่งที่ตัวเองนี่
เดี๋ยวผมต้องทอดน้ำกันเนี่ย
แป้ง
กรอบมะลิ
แป้ง
มันกรอบมากเลยนะทุกคน
แป้ง
เดี๋ยวต้องทอดนานกว่านี้นะครับอันนี้ทอด ยังไม่นานมากนะครับ โอ้โห มีคนมาแอบกินนะครับมีคนมาแอบกิน
อยู่ได้ช่างไหน คนโคราช
แซ่บหรือไม่แซ่บ หลังมันครับ นี่นะครับ
No no
ดูละ บิดให้หน่อย มันกรอบมากเลยนะทุกคน
มันจิตก
โอ้แต่มันก็แข็งหางหมูนะครับมันจะแข็งนิดนึง
no no
ไม่ไปเองได้แล้วได้ทุ่งดำมันเดียวมองกัน
มามา
แม่หาตัวไม่เจอ
ไม่ได้หั่นแล้วนี่
นั่นแหละ
ใส่อย่างนี้เลยครับ
เห็นว่าเปิดประตูออกมองขั้วน่ะมันจะอยู่เลยมองอุ้ยยุ่งหลาย
มันเป็นโต๊ะแบบไหน
กระโต๊ะตัดกันกระแทกที่แม่เลยโต๊ะเออนั่นแหละเปิดออก เปิดประตูปิดประตูปิดประตู
เปื่อยฟันป่ะ
แซ่บ
ปิดประตูขั้ว
เปื่อยฟันมากเลย
มามามา มา
นี่กระทะที่สองนะครับ กระทะแรกหมดไปแล้ว กระทะที่สองทุกคน ดูเสียงมันกรอบยังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นะเออ หางหมูกรอบๆทุกคน ดูทุกคนฟานดูทุกคนมันน่ากินมากเลยนะทุกคน
อีไว้ต้องไปนั่งมองนั่นเหรอ
เดี๋ยวนี้น้องอาร์มาเล่นกีตาร์ให้ฟังนะครับ โอ้โห เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ อันนี้เสียงมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่นะครับ
โอ้กินเลยยัง อย่าจ้องนี่นะเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ตาเด้อ ไอ้นายต้องนั่งไกลๆนะ
กรอบมากเลย
โอ้เพชรเลยนะ
เดี๋ยวหั่นนะครับรอบนี้ มันกรอบมากเลยนะทุกคน ดู ฟังเสียงนะครับ มันกรอบมากเลยนะทุกคน โอเค
เพลงอะไรไม่เคยฟังเลย ไม่ได้ร้องแบบนั้น
ดูเนื้อ
แต่ก็บอกมันของแต่ไปตาย
โอ้กินเด่นแล้ว
มันกรอบมากเลยชูศิล
แม่เพลง พ่อกังหมูอีก พ่อกังหมูแม่ คืออะไรอ่ะ
กรอบมาก
ไม่กรอบเลย
แล้วก็ปิดฟัน
โอเค
อะไรไม่
เป็นแม่คะ
อุปสรรค
จริงด้วย
ครับ
รอด
จะนั่นนะ
ลูกก่อน
น้ำหนาสมน้ำหนา
ลูกก็ลูก
กรอบไหมปัน กรอบมากเลยทุกคน
เขากินกากหมู
นะครับผมหมูกรอบวันนี้นะครับเนี่ยดูคนไม่ชอบนะครับโอ้แซ่บหลาย
ให้หน่อย
นะครับขอจบคลิปก่อนนะครับผม เด็กๆก็อร่อยนะครับวันนี้ เย็นวันเสาร์นะครับ
แบ่งใส่ฝั่งนี้นะ
ขอจบคลิปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
บอ